แม่จ้องจะสวบพี่อีกแล้ว พี่มิ้ว น่ะน่ะน่ะกับพี่มิ้วเนี่ยไม่ยอมกันเลย ใช่ไหมกับพี่มิ้วเนี่ยไม่ยอมกันเลย พี่มี ตาเอพี่มีอยู่บนต้นไม้นน <laughs> พี่มีนี่7 ปี8 ปีแล้วเนี่ย <laughs> พี่มิวกับพี่มีนี่อายุมากแล้วนะคะแต่ก็ทำตัวเหมือนเด็กอยู่เลยน่ะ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  โอ้แบบพี่มิวน่าสงสาร โดนน้องแกล้งทั้งหมดอะ <laughs> พี่มิวนี่อายุมากสุดละ8 ปีเนี่ยกาฟิลนี่ปีครึ่ง กาฟิลบอก ดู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 ยอมพี่ที่ไหนดู แต่กับพี่มีไม่ค่อยกล้าโอ้น้องพี่มีโอ้โจจี <laughs> เฟล พี่อยู่นี่ลูกมาทางนี้ไม่ไปทางโน้น มาทางนี้แล้ว เดี๋ยวสิฟังไหมเนี่ย คือไม่เคยฟังอ่ะ ไม่เคยฟังใช่ไหมฟิล แม่เรียกนี่คือหูทวนลม พี่มีได้เป็นแมวที่น่ารักมากเป็นแมวเก็บมาเลี้ยงอายุน่าจะประมาณ4 เดือนกว่า ดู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  ดูแสบ ฟิลเจออะไรอะลูกเจออะไรตรงนั้นมีต่อนะอย่าไปนะลูก กาฟิลตรงนั้นมีต่อนะลูก พี่มิวนี่น่ารักที่สุดในบรรดาแมว น่ารักแบบดื้อๆ ใช่ไหมน่ารักแบบดื้อๆร่องรอยของกาฟิล กัดแม่ซะเลือดสก มิว พี่มิวเขาจะนิ่งๆชอบให้เกา ใช่ไหมพี่มิวชอบเกาอ่ะก้นมาให้แม่ดูทำไมกัน ให้แม่ดูก้นทำไม <laughs> เรียก10ฟิลก็ไม่มาเชื่อเหอะกาเฟล อ่ะน่ะ ส่วนนั้นพี่มี ฟิลมาหาแม่มา คือต้องเดินหาเท่านั้น <laughs> แยกไม่ออกเลยว่าทรายหรือแมว แดงไปหมดเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห <laughs> แยกไม่ออกใช่ไหมลูก แยกไม่ออก ไม่มีอะไรน่าสนใจ ถ่ายไปงั้นน่ะ ถ่ายไปอย่างนั้นแหละ น่ะ ทำอะไร เดี๋ยวใครดูนะเตรียมละเตรียม <laughs> พอแค่นี้นะครบละ